ตำแหน่งที่บอกนี่ส่วนใหญ่เห็นผลฮะเห็นผลภายในนับตั้งแต่3วันเป็นต้นไป
อืม
ไม่ต้องรอนาน
อืม
ถ้าเราเลือกใช้ของที่ถูกนะฮะไม่
อืม
ถูกต้องอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ใช่ถูกเงิน
นะฮะ นะฮะ
บางทีส่วนใหญ่จะถูกเงินกับถูกใจ
อย่างที่บอกนะฮะของที่ได้มาแต่ละชิ้นเนี่ย แม้ว่าจะมีรูปลักษณ์ที่เหมือนกันหน้าตาเหมือนกันแต่ว่ามันเราไม่รู้ว่าพลังงานที่อยู่ข้างในนั้น
ใช่ครับในทางฮวงจุ้ยนี่เป็นวิชาแห่งพลัง
อืม
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราพูดกันถึงเรื่องพลังเราไม่ได้พูดกันเฉพาะรูปลักษณ์
อืม นะฮะ มีอีกเรื่องหนึ่งเป็นเกร็ดคนข้างบ้านผม เขาไม่เคยรู้ว่าผมทำรายการปรากฏว่าเขาก็มีอาชีพขายกาแฟ
อือฮึ
ก็มีลูกค้ามาบอกว่าเอ๊ะเคยเห็นผมอยู่แวบๆ <laughs> เพราะว่าคือผมลงมาปุ๊บก็ขึ้นรถออกไปเลย
ครับ
นะฮะเขาก็เลยบอกเจ้าของร้านกาแฟบอกว่าให้หาขอของดีจากผมไปด้วยว่าเขาเป็นแฟนรายการของอาจารย์นะฮะก็เจ้าของร้านกาแฟนั้นก็มาขอผมไปก็ได้ภาพมังกรกับน้ำมังกรไปปรากฏว่าอันนี้ประสบกับตัวเองเลยปรากฏว่าเธอ ถูกลอตเตอรี่บ่อยมากหลังจากที่ได้ภาพไปแล้วไปติดเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็เป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่ บางครั้งมันก็ไม่มีคำตอบอย่างที่อาจารย์บอกมันเป็นเรื่องของพลังพลังมันมองไม่เห็นอยู่ที่ว่าเราเอามาใช้ได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
นะฮะอันนั้นคือภาพมังกรนะฮะใครที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่รับชมรายการก็คงจะมีกันเกือบจะทุกบ้านแล้วนะฮะ